การมีสติที่มีการสังวรอยู่ ประจำทุกกิริยาบถเนี่ย มันจะรู้เห็น ความจริง คือว่าไอ้ตัวเหตุที่จะให้เกิดทุกข์นั่นนะ มันจะมีการเกิดขึ้นมาให้รู้ให้เห็นได้ แล้วก็ลักษณะของมันที่เกิดมานี่นะ มันต้องรู้ทีเดียวนะ เหมือนอย่างกับไอ้ที่ ต้องไปผจญกับไอ้สัตว์นานาชนิด ที่มัน มาประจันหน้า เนี่ยอารมณ์ทั้งหลายที่ มีการก่อเกิดขึ้นมาปรากฏให้รู้ให้เห็น อยู่ต่อหน้าต่อตาทุกชนิดนั้น ล้วนแต่เป็นสัตว์ ร้าย เพราะงั้นจะต้องปลดปล่อยสัตว์เหล่านี้ออกไปให้หมด ที่มันมีความหมายว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวเป็นตนนี่นะเนี่ยเขาเรียกว่าสัตว์ร้าย นะ ในความหมายของภาษาธรรมะนะมันมีเป็นภาษาอย่างนี้ ทีนี้ไอ้ตามภาษาคนนั่นน่ะมันเห็นเป็นดีเป็นชั่วเป็นอะไร สารพัดอย่างไปหมดเทียว ทีนี้มันก็เลยตกอยู่ในไอ้เนี่ยอำนาจของไอ้พวกนี้ทั้งนั้นเลยคือว่าไอ้พวกกามารมณ์ ที่เป็นเครื่องร้อยรัดให้จิตใจเนี่ย ตกหล่มจมไฟจมน้ำตายอยู่กับไอ้พวกนี้ทั้งหมดเลย เพราะงั้นเมื่อเราหยุดได้สงบได้รู้กรวดดูได้รู้ได้แล้วนะ เนี่ยไอ้พวกนี้มันก็เป็นเหมือนอย่างกับไอ้เงา ลวงเงา หลอกอะไรที่มันเกิดเกิดดับดับอะไรไปตามเรื่องตามราวของมัน เพราะงั้นขณะไหนที่ จิตนี่นะมีการรู้เข้าข้างในได้ สงบรู้อยู่ข้างในได้ติดต่อเป็นส่วนมากแล้ว หลักของสตินี่มันจะแน่น แล้วก็ความรู้มันจะยืนรู้ได้ แล้วขณะที่มารับสัมผัส มันจะรับสัมผัสชนิดที่เป็นไปตามธรรมชาตินะ เนี่ยไอ้ตาที่รู้สึก เห็นรูปหูรู้สึกเสียงเนี่ย มันจะรู้ไปตามธรรมชาติ เพราะว่าไอ้ความรู้สึกที่มันรู้อยู่ ภายในที่ได้ฝึก ได้อบรมแล้ว เป็นการรู้ลักษณะของจิตอย่างนี้ได้เป็นทุนอยู่แล้ว ตอนนี้เมื่อออกมากระทบภาษาข้างนอกเนี่ย เนี่ยมันจะกระทบกันตามธรรมชาติ ไม่ออกมามีความหมายดีชั่วตัวตนได้ เพราะงั้นเรื่องการสังวรอินทรีย์จึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะต้องมอง เข้าข้างในให้มาก ถ้าว่ามองเข้าไปนะพบเข้ากับลักษณะของความรู้ที่ยืนรู้ได้ และบางที ไอ้ภาษาข้างนอกนี่ก็ดับ คือว่ามันไม่ได้ออกมารับภาษาทางภายนอก มันรู้มันรู้อยู่แต่ข้างใน ถ้าว่าเป็นการรู้ได้แน่น แนบแน่นมาก ในลักษณะของจิต ที่เป็นสมาธิ อย่างแนบแน่นแล้ว ก็ระงับภาษาข้างนอกได้ ถ้าเราจะสังเกตดู ในขณะที่จิตเนี่ย มีการรวมรู้อยู่ในตัวเอง โดยเฉพาะ ไม่ออกมา รับรู้ทาง รูปเสียงอะไรทั้งหมดนี่นะ มันหยุดมันหยุดรู้อยู่ข้างในได้ แต่ว่าไอ้ลักษณะอย่างนี้มันมีอยู่ในระยะสั้น เพราะงั้นไอ้การที่ เรา ปล่อยให้จิตท่องเที่ยวไปตามอารมณ์ จนคุ้นเคยมามากมายนักหนาแล้ว ทีนี้จะมาฝึกเข้า จะมีความรู้ เข้าข้างใน มันจึงต้องเป็นการฝึก ในเรื่องจับเอาความรู้ทุกกิริยาบถให้ได้ก่อน แล้วไอ้ความรู้เนี่ยมันจะเข้าไปอ่าน ภายในได้ แล้วถ้ามันอ่านได้เรื่อยๆไปนะ เราจึงจะรู้ว่าการกระทบผัสสะเนี่ย ถ้ามีสติยืนหลักความรู้ได้ ก็เป็นอันว่า ไม่มีโทษ ในทางที่จะออกไปยึดถือดีชั่วตัวตนหรือว่าโสมนัสโทมนัสเนี่ย ไม่ไม่มีไม่มีเกิดขึ้น เพราะงั้นต้องสังเกตดูให้ให้ดีในการที่จะรักษาอินทรีย์สังวรเนี่ย เป็นสิ่งที่จะต้องจับ ข้าศึกฆ่าได้มากทีเดียว เพราะว่ามันมันต้องผ่าน ทางผ่านทางตาทางหูเนี่ยอยู่เรื่อยนะ และทีนี้ต้องระงับนะต้องสำรวมต้องต้องระวังไว้ก่อน แล้วจิตเนี่ยมันถึงจะรวมรู้ได้สติมันถึงจะ มาทำหน้าที่ควบคุมเอาไว้อยู่ได้ แล้วก็ต้องทำอย่าง พอดีพอดี คือว่า อย่าทำโดยความเร่งรัดเพื่อจะเอา ให้ดีให้ถูกให้รู้อะไรขึ้นมาคือว่า ไม่ให้เอาความอยากเข้ามาจัดมาทำ นี่ต้องระวังเพราะว่าไอ้การที่ทำความเพียรจัดเกินไปเพราะมีความอยาก เพราะว่าไอ้ตัณหาเนี่ยมันคอยแทรกแซงอยู่ เราต้องทำชนิดที่ คล้อยตามธรรมชาติ คือว่าไม่ให้เอาความอยากเข้ามา ผสม เราคอยสังเกตดับความอยากเอาไว้ ละตัณหาเอาไว้ ว่าไอ้ลักษณะของไอ้ตัณหาคือความอยากเนี่ยมันมีขึ้นในลักษณะอย่างไร เราก็หยุดเสีย หยุดอยากเสีย แล้วก็หยุดดูหยุดรู้อยู่นิ่งๆ เพราะว่าไอ้จิตเนี่ยมันต้องทำกำหนดให้เหมาะสมเหมือนกันนะ ถ้าไม่เหมาะสมแล้วมันก็ ไม่อยู่เหมือนกันอะ ถ้าเราไม่มีการพินิจพิจารณาประกอบ มันก็ไม่ไม่ได้ความเพราะว่าจะไป กำหนดรวบรัดอะไรขึ้นมา ให้มันนิ่งให้มันหยุด อย่างเดียวนั้นยังไม่ได้ เพราะงั้นต้องสังเกตดูว่าขณะจิตที่จะเริ่มตั้งตั้งหลักเนี่ย ต้องมีการรู้ลักษณะของความเกิดดับ ที่จะไม่ให้มันแส่สายไปยืนหลักของความรู้ซ้ำๆเอาไว้ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ของง่าย แต่ก็ต้องมีการฝึก ชนิดที่ต้องมีการรู้แยบคายไหวพริบ ในเรื่องการที่จะควบคุมจิต ให้ได้ รับความสงบระงับ แล้วก็ค่อยประคับประคองเอาไว้ อย่าให้มันแส่สายออกไป การควบคุมจิตในขั้นที่ เราจะ ระงับไอ้ทางผัสสะทางอายตนะนี่นั่นขั้นหนึ่ง และไอ้ขั้นในอีกขั้นหนึ่ง ที่จะต้องมีการประคับประคอง ความรู้ให้เป็นการทรงตรงตัวเองให้ได้ เพราะว่ามันมีอะไรแทรกแซงขึ้นมาหลายอย่างเหมือนกัน แล้วก็จะต้อง เผชิญหน้ากับไอ้สิ่งนั้นน่ะ มองให้มันเห็นว่ามันเป็นมายา หรือว่าเป็นสัตว์นานาชนิด ที่เกิดเกิดดับดับไปตามเรื่องตามราวของมัน ตัวจิตก็ยืนรู้อยู่โดยเฉพาะ ถึงมันจะมีการเสียหลักไปกับอะไรก็รู้ใหม่ เพราะงั้นการสัมผัสทางอายตนะเนี่ย ถ้ามีการสังเกตประกอบอยู่ด้วยแล้วนะ มันจะเห็นว่าการ เห็นรูปฟังเสียงนี่นะ ตาม ปกตินะ มันก็ฟังได้ เฉยๆเช่นกับเรารับสัมผัสอะไรด้วยใจเฉยเนี่ย ก็ยังทำได้ ก็ยังรู้ได้ เพราะงั้นในขณะไหนที่จิตเนี่ย มันเข้าไปสงบระงับมาก แล้วมันไม่ออกมารับผัสสะนี่ลักษณะหนึ่ง จะเป็น ระยะสั้นหรือยาวก็แล้วแต่ แต่แล้วมันก็ต้อง คลายออกมา รับผัสสะ แต่เมื่อมันคลายออกมารับผัสสะนี้ ความทรงตัวของมันยังอยู่คือว่ายังติดอยู่ ยังรู้อยู่ได้ แล้วการกระทบผัสสะนี้ ก็ไม่มีอันตราย แต่ถ้าว่าพอมันออกมารับผัสสะก็มีความหมายทางผัสสะขึ้นมาดีชั่วอะไรพอใจไม่พอใจอย่างนี้เป็นโทษเกิดขึ้นแล้ว เพราะการควบคุมไม่ดีในขั้นต้น ในขั้นที่คลายออกมา จากไอ้ความ รู้ภายใน อย่างนี้ต้องต้องพยายามสังเกตให้ใกล้ชิดให้มากเถอะ ตรงคลายออกเนี่ยตรงสำคัญ ไม่เผลอก็เพลินไป แล้วก็ไปมีความหมายยึดถืออะไรขึ้นมาอย่างใกล้ชิดทีเดียว แล้วก็สังเกต ให้ดีนะ เพราะว่าไอ้จิตเนี่ยมันไหวรับอารมณ์รวดเร็วนะ ต้องควบคุมกับมันให้ ให้ดีให้ถูก หรือว่ามันจะเสียหลักอะไรไปเราก็เอามันเป็นครูเรื่อยไปก็ได้ เพราะว่าจะทำให้มันดีมันถูกไปทีเดียวนะมันไม่ได้ มันต้องพบเข้ากับไอ้ความผิดพลาดอะไรทุกครั้งทุกคราวหมด ตั้งแต่ขั้นตั้งสติสัมปชัญญะที่จะรู้ตัวทั่วพร้อมทุกกิริยาบถ อย่างนี้มันก็ไม่ใช่ของที่จะทำได้ทีเดียว ต้องเป็นการซ้ำซากกับไอ้ความที่เผลอไปเพลินไปแล้วก็กลับมารู้ใหม่ยาวบ้างสั้นบ้าง ฝึกไปเรื่อยไปอยู่อย่างนี้นะ แต่ขั้นนอกอย่างนี้ทุกกิริยาบถอย่างนี้ก็ยังไม่ใช่ของที่จะทำได้ ง่าย ต้องซ้ำซากมาก และทีนี้ไอ้ความรู้ที่มันเข้าไปรู้อยู่ข้างในขั้นหนึ่งนั่นนะ นั่นมันยิ่ง มันยิ่งกว่านี้อีกนะ มันยิ่งไหวตัวง่าย และมีอะไรอะไรที่ เกิดขึ้นมาให้รู้สึก อย่างที่เรียกว่าเป็นนิมิต จะดีหรือชั่วอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าไอ้ความรู้ภายในนั้นต้องยืนหลัก ให้เห็นลงไปว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวตน ต้องยืนเอาเอาหลักนี้คุมเอาไว้ แล้วนั่นแหละความรู้ภายในมันจะทรงตัวได้ แม้จะเข้าไปอยู่ในความสงบระงับอะไร เป็นระยะ ยาว ก็ต้องพยายามประคับประคองในขณะที่มันจะถอยกลับ มารู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ย เนี่ยจะต้องสำรวจอย่างใกล้ชิดนะ ถ้ามาอย่างนั้นแล้วก็ หลักความรู้ภายในเนี่ยจะไม่ดำเนินไปได้ คือว่ามันจะเสียรูปเสียหลักไปในขณะที่เปลี่ยน เพราะงั้นการฝึกจิตในขั้นอินทรีย์สังวรนี้จึงเป็นขั้นละเอียดแล้ว จะต้องพยายามตัดรอน ทอนกำลัง ไอ้พวก รบกวนต่างๆทางอายตนะ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือเวทนา เพราะว่ามันจะต้องทดลอง เข้ากับเวทนาที่เป็นทุกข์ แล้วก็ทดลองเข้ากับเวทนาที่เป็นสุข อ่านมันให้รู้ลักษณะว่า ไอ้ทุกขเวทนานี้มันแสบเผ็ด และจะต้องทนดู ทนรู้ปล่อยวางมันให้ได้ แล้วก็ แล้วก็จะรู้ว่า ไอ้ตัณหาเนี่ยนะ ถ้าเราทนได้ ไอ้ตัณหาก็หยุดระงับลงไปแต่ถ้าเราไม่อดทนแล้วไอ้ตัณหานี่จะจะเกิดขึ้นมาปรุงจิตให้ดิ้นรน แก้ไขกระวนกระวายไปทีเดียว ขอให้สังเกตดูให้ดีนะ